สวัสดีครับ อยู่กับเราเช่นเคย Songjerm Property วันนี้เราพาทุกคนมาที่บ้านแสนดาวเขาใหญ่ ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาชมบรรยากาศรอบนอกของคอนโดกันก่อนนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ บรรยากาศดีมาก สระว่ายน้ำ สวนหย่อม ห้องสมุด รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มองออกไปนอกระเบียง จะเห็นภูเขาที่สวยงามมาก อากาศค่อนข้างดีมากๆเลยครับ คอนโดหลังนี้ตั้งอยู่ชั้น สี่ บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับสามสิบหก พื้นที่ห้อง สี่สิบสองจุดสามเจ็ด ตารางเมตร ระเบียง สิบสามจุดแปดเจ็ด ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ภายในห้อง built-in ทั้งหลัง มีโซฟาเบด มีเตียงนอนใหญ่ ห้องน้ำกว้างขวาง ซีทรู เฟอร์นิเจอร์แข็งแรงทนทาน ภายในห้องโล่งกว้าง สบายตา ปลอดโปร่ง มองออกไปนอกระเบียง มีทิวทัศน์ที่สวยงาม พื้นที่ใช้สอยมากพอสำหรับอยู่อาศัย สามถึงสี่ คน ห้องรับแขก กว้าง เหมาะสำหรับทำกิจกรรม มีครัวย่อมๆ ตู้เย็นไมโครเวฟ แอร์สองตัว เมื่อเดินออกมานอกระเบียง ไม่ว่าจะมองมาทางไหน ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม สามร้อยหกสิบ องศา เห็นสระว่ายน้ำ เห็นต้นไม้ เห็นภูเขา อากาศดีมากๆ ค่อนข้างเย็น ไม่ร้อน ไม่อบอ้าว ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศ สำหรับเพื่อนๆที่รักในความเป็นส่วนตัว ภายในห้องมีที่แยกสำหรับคั่นเพื่อเป็นสองห้อง ในส่วนของการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายเลยครับ หากใช้ถนนผ่านศึกกุดคล้า จากแยกเดรี่โฮม จะใช้ระยะทางเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร หากใช้ถนนธนรัชต์จากถนนมิตรภาพ จะใช้ระยะทางเพียง ยี่สิบแปด กิโลเมตร บ้านแสนดาวเขาใหญ่อยู่ใกล้จากสถานที่สำคัญดังนี้ ใกล้โรงเรียน Stephen International School ใกล้โรงพยาบาล Muaklek Hospital Bangkok Hospital Pakchong สถานที่ท่องเที่ยว Primo Piazza Makro Food Service เขาใหญ่ Big C Pakchong เขาใหญ่ ทางเรา Songjerm Property หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับบ้านแสนดาวเขาใหญ่หลังนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ สี่จุดสาม ล้าน ค่าโอนคนละครึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Songjerm Property สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ